สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับต้าครับอยู่ที่สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะครับ ครั้งก่อนผมสัญญาไว้บอกว่าจะเอาเรื่องของการทำความสะอาดอวัยวะเพศหญิง การล้างน้องจิ๋มเนี่ยครับเอามาเผยแพร่แต่ว่าเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีโมเดลจำลองในการที่ จะเอามานะครับโมเดลของอวัยวะเพศหญิงเนี่ยหาไม่ค่อยได้ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเอามาพูดนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องง่ายๆ ที่แบบเป็นเรื่องใกล้ตัวในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมาพูดกันก่อนนั่นก็คือเรื่องของโอกาสเสี่ยงต่อการรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามาในร่างกาย ซึ่งโอกาสเสี่ยงในการที่คนเราจะรับเชื้อเข้ามาเนี่ยทำยังไงคนเราถึงจะเสี่ยงครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคนเราเดินไป จับมือกันติดเชื้อมันไม่ใช่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันจะมีปัจจัยหลักๆอยู่สามประการด้วยกันครับ นะซึ่งจะเรียกมันว่า QQR นะครับ หลักการง่ายๆอันที่หนึ่ง Q ตัวแรกคือปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อนะครับอันนี้คือ quantity and source นะครับนั่นก็คือปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อเชื้อเนี่ย ก็จะอยู่ได้ในหนึ่ง ร่างกายของคนนะฮะแหล่งที่อยู่ของเชื้อคือเชื้อจะอยู่ในคนและคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันจะอยู่ในคนแล้วมันอยู่ที่ไหนของคนล่ะที่พบกันมากๆนะครับจะอยู่ในสี่น้ำด้วยกันน้ำแรกก็คือน้ำเลือดน้ำที่สองก็คือน้ำอสุจินะครับน้ำที่สามก็คือน้ำในช่องคลอดหรือสารคัดหลั่งนะครับอันที่สี่ก็คือน้ำนมแม่ ปริมาณของเชื้อเนี่ยจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยก็คือมีมากในเลือดน้ำอสุจิน้ำในช่องคลอดแล้วก็น้ำนมแม่นะครับอันนี้ก็จะเรียงตามลำดับอันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อนะครับนั่นก็คือ Q ที่หนึ่ง quantity นะครับ ทีนี้ อันที่สอง Q ที่สองของเราก็คือเรื่องของคุณภาพของเชื้อครับ คุณภาพของเชื้อหรือ quality นะครับคุณภาพของเชื้อเนี่ย เราก็จะสามารถดูกันได้ง่ายๆเลยก็คือเชื้อเนี่ยต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการติดการเจริญเติบโตและการอยู่อาศัยของเชื้อเท่านั้นซึ่งมันอยู่ไหนหรือครับอยู่ในคน เชื้ออยู่ในคนเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายของคนเนี่ยเหมาะกับเชื้อมากเลยแล้วก็อยู่เกาะกับเม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งจะใช้ซึ่งเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะใช้ในการขยายพันธุ์ขยายยังไงไปศึกษากันเอาเอง อันที่หนึ่งเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยครับจะอยู่ได้ในอุณหภูมิร่างกายของคนและอยู่ในคนเท่านั้นอยู่ในหมูหมากาไก่แมวเป็ดลิงไม่ได้อันนั้นก็ไม่ไม่ติดกับไม่ติดมาที่คนติดมาที่สัตว์ก็ไปติดกันในเองนะฮะไม่ติดมาที่คน คนเท่านั้นถึงจะเผยแพร่เชื้อ เอช ไอ วี สู่คนได้เพราะ เอช ไอ วี เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษของมันคือ Human Immune Virus นะฮะนั่นก็คือ คนโรคติดต่อไวรัสไวรัสที่ติดต่อผ่านคนนั่นเอง เอช ไอ วี โอ my god hallelujah อันที่สองในในเรื่องของคุณภาพนะครับก็คือเชื้อเนี่ยไม่สามารถอยู่นอกร่างกายคนได้การที่เชื้อไม่สามารถอยู่นอกร่างกายคนได้เพราะว่าเชื้อเนี่ยไม่สามารถทนได้กับสภาพอากาศ ทั้งร้อนทั้งแห้งทั้งชื้นทั้งเย็นหรืออยู่ในสภาวะอื่นๆที่ไม่เอื้อต่อการติดเชื้อหรือการอยู่ได้ของเชื้อนั่นคืออยู่ในสภาวะที่เป็นกรดเป็นเบสนะครับเช่น ออยู่ในน้ำลายก็จะเจอกับกรดในน้ำลายคือกรดอะมิโนหรือเวลาเรากินลงไปเราอาจจะกินเลือดลงไปหนึ่งช้อนนะครับก็ไปเจอกรดในกระเพาะอาหารเชื้อ เอช ไอ วี ก็จะไม่สามารถเผยแพร่ไม่สามารถทำให้เราติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้นะครับอันที่สามครับ R มี หนึ่ง Q สอง Q สาม R นะครับ ทวนก่อนนะครับ Q ที่หนึ่ง quantity ปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ Q ที่สอง quality คุณภาพของเชื้อและ R ครับอันที่สามนั่นก็คือช่องทางการรับเข้าหรือช่องทางการติดต่อนะครับนั่นก็คือ route of transmission ช่องทางการรับเข้า ช่องทางการติดต่อเข้ามาในร่างกายเนี่ยช่องทางหลักๆของมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่สามช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางที่หนึ่งคือ การมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยครับใส่กันเข้าไปเลยอย่างไม่ยั้งคิดโดยไม่ใช้ถุงยางไม่ว่าจะข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับมีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อเข้ามาในร่างกายทั้งสิ้น อันที่สองครับการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ในกรณีที่ ใช้ยาเสพติดชนิดฉีดแล้วคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ใช้เข็มร่วมกับคนที่ไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี คนที่ใช้เข็มคนที่ไม่มีเชื้อและใช้เข็มร่วมกันกับคนที่ติดเชื้อมีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อเข้าไปนะครับและอันที่สามคือจากช่องทางของแม่สู่ลูก ซึ่งจากช่องทางของแม่สู่ลูกเนี่ยครับณปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยพบว่าติดกันแล้วก็คืออาจจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ที่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกเพราะว่า ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการ ทำผ่าคลอดครับเพราะว่าถ้าเกิดเด็กที่ติดส่วนใหญ่เนี่ยคือมาจากการคลอดธรรมชาติคือคุณแม่มีเชื้อ เอช ไอ วี แล้วคลอดธรรมชาติออกมาคุณลูกก็จะมีช่องทางการรับเข้าก็คือเรื่องของเยื่อบุอ่อนตามตา อวัยวะเพศทวารหนักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผิวหนัง ซึ่งยังอ่อนและบอบบางอยู่ดังนั้นเวลาที่โดนเลือดโดนโดนเลือดเข้ามาเลือดกับเลือดเลือดของแม่ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยอาจจะเข้า ถ่ายทอดต่อไปสู่ลูกได้ดังนั้นก็เลยมีการ ผ่าคลอดสำหรับคุณแม่ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ทำให้ปริมาณการการติดเชื้อเนี่ย ลดลงมากในในกรณีของแม่สู่ลูกนะครับ ทีนี้ ที่ผมมาพูดเรื่อง QQR เนี่ยก็อันที่หนึ่งนะ Q quantity อันที่สอง Q quality และอันที่สามคือ route of transmission เนี่ยคือผมจะมาพาทุกคนประเมินความเสี่ยงกันว่าเราจะวิเคราะห์ความเสี่ยงยังไงว่าเอ๊ะ เนี่ยร่างกายเออเราเนี่ย ทำยังไงอ่ะมันมันอย่างนี้ติดไหมอย่างนั้นติดไหมเราใช้หลักนี้ครับในการที่ จะเอามาคิดว่าตัวเราจะติดหรือเปล่านะครับลองยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างอันที่หนึ่งครับ ยุงกัด ยุงกัดนะติดเชื้อหรือเปล่า ติดเชื้อหรือเปล่าลองให้ที่บ้านคุยกันใครที่ดูกันอยู่นะครับคุณครูคุณแม่คุณน้องคุณหลานคุณพี่คุณผัวเมียคุณแฟนคุณคนรักอะไรก็ว่ากันไปหรือใครก็ตามที่กำลังดูอยู่คุณคิดว่ายุงกัดติดเชื้อหรือเปล่า ยุงกัดติดไหม ยุงกัดติดหรือเปล่า เรามาดูกันเรามาดูกันอย่างนี้ดีกว่า ตามหลัก QQR นะครับ Q ที่หนึ่ง ปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ เชื้อมีไหมเชื้อมีไหมเชื้ออยู่ในเลือดครับ แต่ แหล่งที่อยู่ของเชื้ออยู่ไหนครับ ถ้ายุงกัด ยุงดูดเลือดของเราออกมาแล้วอยู่ในตัวยุงแล้วอุณหภูมิเปลี่ยนไปแล้วเจอสารอะไรก็ไม่รู้ในตัวยุงแล้ว แล้วเวลามันไปกัดเราจึ๊กโอ้โห นะครับ อ่ะเอาใหม่ก่อนหน่อยปริมาณคือมีอยู่ในเลือดอ่าเชื้ออยู่ในเลือด คุณภาพของเชื้อเป็นยังไงครับคุณภาพอ่อนแอลงไปแล้วออกนอกร่างกายคนไปแล้วไปอยู่ในร่างกายยุงแล้ว อันที่สามครับ R ครับ ช่องทางการรับเข้ามีไหมครับ ไม่มีครับยุงบ้านคุณดูดเลือดแล้วพ่นเลือดใส่คุณคืนเหรอครับไม่ใช่มันดูดออกและที่สำคัญคือโอ้โหบางคนอาจจะบอกว่าตบแค่ตบแล้วเลือดเข้าไหมครับไม่เข้า นะดังนั้นการที่ยุงกัดเราเนี่ยเราไม่มีช่องทางการรับเข้าเลยก็ ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับไม่ว่ายุงจะไปกัดคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี มาแล้วมากัดเราต่อในทันทีก็ไม่ติดครับแต่ประเด็นคือเราอาจจะติดไข้เลือดออกหรือโรคเท้าช้างมาได้นะครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังกันเอาเอง ทีนี้ อันที่สอง แหมอันนี้ ตัดเล็บให้กัน ตัดเล็บให้กันติดเชื้อไหม ติดเชื้อไหม อ่ะลองลองลองคิดสิ QQR Q ที่หนึ่งปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อมีไหมเชื้ออยู่ในเลือดอยู่ในน้ำอสุจิอยู่ในน้ำในช่องคลอดและอยู่ในน้ำนมแม่ตัดเล็บโดยใช้กรรไกรตัดเล็บอันเดียวกัน มีไหมมีเชื้อไหม ไม่มี Q ที่หนึ่งตกอ่ะ Q ที่สองเป็นไงบ้างเชื้อมีคุณภาพไหมโอ้โหตัดเลือดสาดเลยพี่ผมใช้กรรไกรตัดเล็บเลือดสาดเลยอืม แล้วไงต่อครับเราไปใช้ต่อเขาทันทีเลยไหมตอนเขาเลือดสาดเขาล้างไหม หรืออ่ะช่องทางการรับเข้าอันที่สาม R มันเป็นเรื่องชีวิตจริงอ่ะคนเราอ่ะ มันก็จะเข้ามาได้ยังไงคุณสมมติว่ากรรไกรตัดเล็บถูกวางทิ้งไว้เลือดแห้งเกลอะกรังอยู่คุณเอามาตัดต่อ เลือดแห้งไปแล้วคุณภาพของเชื้อ เอช ไอ วี ไม่มีแล้วเพราะว่าตายหาไปหมดแล้วแล้วเราเอามาตัดต่อติดไหม สมมติเราบอกว่าโอ้โหผมเอากรรไกรตัดเล็บมาตัดเล็บผมขาดอีกเหมือนเดิมครับเลือดผมออกเหมือนเดิมไปโดนกับแผลเกลอะกรังอันนั้น คำตอบครับไม่เสี่ยงครับ เพราะมันไม่มีช่องทางในการเข้าคุณภาพและแหล่งที่อยู่ของเชื้อก็ไม่มีอ่า แหล่งที่อยู่ของเชื้อก็ไม่ดีปริมาณก็ไม่มีเชื้อคุณภาพก็ไม่ดีคือสรุปว่าตามหลัก QQR แล้วการตัดเล็บด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรดังนั้น มันใช้ได้กับกรณีเดียวกันเราดื่มน้ำเรากินข้าวเราว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ ในสระว่ายน้ำมีคลอรีนครับมันเป็นเรื่องของ R ตัวที่สองคือ quality ลงไปโอ้โหสมมุติประจำเดือนไหลโจ้โจ้โอ้โหไปว่ายน้ำมันก็ทุเรศเกินไปแล้วครับสมมุติว่ามีแผลแล้วกันเลือดไหลออกมาโอ้โหมีแผลโดนสระบาดเลือดไหลออกมาจิ๊ดๆอยู่ในสระ โอ้โหไม่กล้าว่ายเลยเพราะคนนี้เป็นมีเชื้อ เอช ไอ วี แล้วว่ายในสระเดียวกัน เป็นไงเลือดออกมาหยดหนึ่งเจอคลอรีนเข้าไปประมาณแสนลิตรโอ้โหครับเชื้อไม่มีคุณภาพแล้วยังไงยังไงก็ไม่ติดนะฮะ เอามาลองลองเรื่องที่ใกล้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรามาวิเคราะห์เรื่องใกล้ตัว จูบปากกันครับ ลองคิดดูครับอ่าท่านผู้ฟังผู้ชมลองคิดดูว่าจูบปากกัน จูบเนี่ยจูบสะดวกแลกแลกลิ้นแลกน้ำลายกันเนี่ยครับติดหรือเปล่าเสี่ยงไหมต่อการรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามาในร่างกาย ลองคิดดูดึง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 หลักมีสามหลัก QQR หนึ่ง Q quantity and source นะครับปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ Q ที่สองคือ quality คือคุณภาพของเชื้อ R คือ route of transmission ช่องทางการรับเข้าช่องทางการติดต่อของเชื้อ การจูบปากกันเสี่ยงหรือไม่ อ่า มาเฉลยไม่เสี่ยงครับ เพราะว่า Q ตัวที่หนึ่ง จูบปากกันไม่มีปริมาณของ ไม่มีปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ เอช ไอ วี ในปากเราในจูบกันคือเลือดออกมาสมมุติว่า อาจจะมีคนบอกอ้าวเลือดออกตามไรฟัน มีเชื้อค่ะมีเชื้ออยู่ในเลือด ทีนี้มี คุณภาพดีไหมอันที่สอง quality คุณภาพอ่อนด้อยอ่าเพราะว่าอะไรเจอกรดในน้ำลายเจออะมิโนโอเคเข้าไป แล้วช่องทางการรับเข้าล่ะมีหรือเปล่าถ้าสมมุติไอ้คนจูบด้วยกับเราอีกคนนึงปากก็เลือดออกตามไรฟันเหมือนกัน จูบแล้วดูดปากกันเมามันมากเลย คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีแผลในช่องปากหรือเลือดออกตามไรฟันเนี่ยครับเราก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากก็จูบกันไปเถอะครับแต่ว่าถ้ามีเนี่ยปุ๊บอ่ะ เออมันก็อาจจะเสี่ยงนะจริงไหมแต่ว่าออกมาเชื้อเลือดไม่ได้ออกมาในปริมาณที่มากนะครับแล้วก็คุณภาพของเชื้อก็ไม่ได้ดีเพราะมาเจอน้ำลายแล้วดังนั้น อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเลือดไหลออกตามไรฟันคือมันเลือดมันไหลออกไงครับมันไม่ได้มันไม่ได้ไหลเข้าย้อนเข้ามาในร่างกายลองนึกถึงหลักการง่ายๆมีดบาดเลือดไหลออกหรือเลือดไหลเข้า เลือดไหลออกครับมันไม่ได้ไหลเข้ามันกลืนลงไปครับเข้าไปไหนเข้าไปในกระเพาะอาหารเจออะไรครับเจอกรดในกระเพาะอาหารอีกครับดังนั้นช่องทางในการติดเนี่ยไม่มีเลย และการจูบปากธรรมดาเนี่ยครับก็ไม่ทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และถ้ามีแผลในช่องปากเลือดออกตามไรฟัน นะฮะสิ่งที่จะชวนคุยต่อก็คือว่า แล้วนึกถึงแผลแบบไหนปริมาณเลือดมากไหม ถึงขนาดที่จะทำให้น้ำลายเจือจางได้เลยเหรอในการที่เลือดออกมาโอ้โหลองคิดดูสิครับเลือดไหลออกจากปากเป็นซกเล็กเลยนะครับแล้วก็คุณจะไปจูบโอ้โหคนรักของคุณ คุณจะจูบด้วยเหรอครับ เอาชีวิตจริงมาคุยกันเอาชีวิตจริงมาคุยกันอย่าไปคิดอะไรมาก แล้วก็นอกจากนี้นะครับจากงานวิจัยต่างๆจากการตรวจต่างๆยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อจากการจูบปากนะครับแต่พบว่าการจูบปากจะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เพราะจูบแล้วจะเกิดอารมณ์มือก็จะรูปไล้ไปเรื่อยนะฮะอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นดังนั้นถ้า หลีกเลี่ยงการ จุ๊บปากกันได้ก็จะ ลดอารมณ์ในการ ที่จะอยากมีเพศสัมพันธ์ลงไปได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าแหมพูดกันแบบนี้ เพื่อนชายรักชายที่กำลังดูอยู่ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายที่ดูอยู่อาจจะน้อยใจ ถามเข้ามาได้นะครับสมมติอ่าสมมติ ล้างตู้เย็นให้กันครับ การล้างตู้เย็นให้กัน เสี่ยงหรือเปล่า เออ เสี่ยงหรือเปล่าในการรับเชื้อ เอช ไอ วี เออเออล้างตู้เย็นเนี่ยคือการใช้ลิ้นกับทวารหนักนะครับกับรูทวารหนักซึ่งถ้าใครอยากลองกลับไปล้างตู้เย็นที่บ้านดูก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน การล้างตู้เย็นไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับแต่เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ยังไงนะเหรอยังไงนะเหรอ ก็คือ ปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในเลือดนะครับถ้าเราใช้ลิ้นเราเลียเราอะไรกันเนี่ยเราไม่ได้เอาปากไปกัดรูตูดกันนี่ครับเลือดจะได้ไหลทางโถออกมาอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออ อันที่สองคือคุณภาพของเชื้อเนี่ย ถึงจะมีอยู่ในร่างกายแต่เชื้อก็ไม่ได้ออกมาช่องทางการติดต่อการรับเข้าก็ไม่มีนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีเยื่อบุอ่อนใดๆที่ไปสัมผัสกัน ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่การแต่เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพราะว่า คือลองนึกถึงความเป็นจริงนะครับว่าคงไม่มีฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับคนไหนหรือฝ่ายที่ใช้ลิ้นคนไหนเนี่ยจะดูดเลียกัดบริเวณทวารหนักของอีกฝ่ายหนึ่งจนเลือดตกยางออกนะฮะถึงแม้บริเวณปากของฝ่ายฝ่ายที่เลียเนี่ย จะมีแผลอยู่ แต่ปริมาณของน้ำลายเนี่ยครับมันก็มากพอที่จะทำให้เชื้อเนี่ยด้อยคุณภาพลงแล้วก็ทำให้พฤติกรรมเอ่อมันก็เลยทำให้พฤติกรรมนี้เนี่ยไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ฝ่ายที่ใช้ลิ้นฝ่ายที่เลียให้เขาเนี่ย อาจจะเสี่ยง ต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือเชื้อปรสิตก็คือพวกพยาธินั่นเองนะครับอันนั้นก็ไม่และโรคติดต่ออื่นเช่นถ้าเกิดมีเอ่อมีเริมมีหูมีโรคอะไรอยู่อาจจะมาติดขึ้นมุมปาก ไอ้เมื่อกี้ไงครับที่บอกว่าไวรัสตับอักเสบชนิด A แล้วก็ไอเชื้อปรสิตเนี่ยมันก็อาจจะติดได้แล้วก็ มันก็จะมีพวกโรคหนองในอะไรเงี้ยซึ่งเกิดจากการสัมผัสโดยตรงนะครับซึ่งอาจจะไปติดในลำคอได้เหมือนกันไปล้างตู้เย็นให้กันติดมาจากตูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เสี่ยงกันไปหมดแล้วละและมีอีกอันนึงครับที่อยากจะชวนพวกเราคุยกันนั่นก็คือเรื่องของ การ oral sex นะครับหรือการใช้ปากสำเร็จความใคร่ให้กันการด้วมให้กันหรือว่าการถวายบัวให้กับคู่ของเรานะครับอันนี้เสี่ยงไหม เสี่ยงไหมเออ oral sex ให้กันเนี่ยใช้ปากให้กันนี่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า อันนี้อันนี้เสี่ยงหรือเปล่านะ อันนี้คนคนที่ทำให้อะครับเสี่ยงต่อการที่จะจะติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้เหมือนกันนะอืม เพราะว่าอย่างลองมา QQR กันสิหนึ่งก็คือเชื้อเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ในอสุจิครับอยู่ในอสุจิ อยู่เยอะเลยครับอันที่สองครับคุณภาพของเชื้อครับดีไหมครับดีครับเพิ่งออกมาครับแตกในปากอุ่นๆอยู่เลยครับกำลังอมไว้อยู่เลยครับแต่ว่าจะได้คุณภาพลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะโดนกดในน้ำลายไปช่องทางเข้าออกนะครับมีไหม ช่องทางเข้าเนี่ยอาจจะเป็นเยื่อบุกระพุ้งแก้มอ่า หรือ มันอาจจะฉีกขาดไงมันอาจจะมีไปใช้กันแรงหน่อยอันนี้อาจจะหมายถึง ในกรณีที่ใช้ปากให้กับ สมมุติว่าใครสักคนหนึ่งใช้ปากให้กับผู้ชายเนาะอวัยวะเพศชายก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการที่ กระพุ้งแก้มอาจจะมีรอยฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะทำแรงมันกันไปหน่อย ก็มีความเสี่ยงได้เหมือนกัน ทีนี้ประเด็นเรื่องที่มันเสี่ยงและเหตุผลที่มาชวนคุยกันก็คือว่า เวลาที่เราใช้ปากให้กันเนี่ยบางทีเราอาจจะทำกันรุนแรงอาจจะสนุกกันไปหน่อย โดนกระพุ้งแก้มพุ้งแก้มอาจจะกระพุ้งแก้มอาจจะมีรอย ขูดขีดขีดข่วนฉีกขาดก็อาจจะเป็นช่องทางในการรับเข้าไปสู่ร่างกายได้ถึงแม้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ กันด้วยการคือการ oral sex เนี่ยถือเป็นการเป็นรูปแบบหนึ่งของการมีเพศสัมพันธ์นะครับเป็นการ ช่วยให้ช่วยกันสำเร็จความใคร่นั่นแหละ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเนี่ยอพอจะเสร็จแล้วออกมาหลังข้างนอกแตกข้างนอกนอกปาก ไม่เสี่ยงหรอกต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ใช่ครับไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับแต่เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆนะครับเช่นเริมหนองใน หรือว่าพวกหูดอะไรมาขึ้นที่ปากอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะมันก็มีมีโรคพวกนี้ที่ติดขึ้นมาแล้วบางคนก็เป็นหนองในในลำคอเพราะช่วยออรันให้กันแล้วก็หลังข้างในแล้วก็คออักเสบอยู่ก็พอกลืนอสุจิลงไปอสุจิก็มาซึ่งมีเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมาโดนไอ แผลในช่องปากในช่องคอเนี่ยแล้วก็ไปติด หนองในเทียมหนองในแท้ในในคอก็มีเหมือนกันนะฮะก็เลยจะต้องมีการตรวจเวลาเขาตรวจ เอช ไอ วี ก็จะตรวจสามช่องทางก็คือตรวจอวัยสำหรับชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะเขาจะตรวจสามช่องทางก็คืออวัยวะเพศ ตรวจทวารหนักแล้วก็ตรวจช่อง ช่องคอเนี่ยทางเดินอาหารด้วย ดังนั้นอพอการที่ จะ ใช้ปากให้กันเนี่ยโดยทางทฤษฎีเนี่ยครับเขาก็เชื่อว่าการทำ oral sex ทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้เพราะว่าของเหลวที่ผู้ที่มีเชื้อเนี่ยรวมถึงของน้ำอสุจิของผู้ชายและน้ำในช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจะมีเชื้อสมมติว่ามันปนๆอยู่ด้วยกันดังนั้น หากทำ oral sex ให้คนที่มีเชื้อมีโอกาสที่เชื้อจะเข้าสู่ปากของคนที่ทำคือคนที่ใช้ปากให้ ถ้าเกิดคนที่ทำให้มีแผลในช่องปากหรือมีแผลที่เหงือกเป็นโรคปริทนต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเสี่ยงในการรับเชื้อเข้าไปในร่างกายบางคนก็แบบเหงือกบวมยังเหงือกอักเสบอย่างเงี้ยแล้วไปช่วยกันแล้วแบบเขาแตกในปากโอ้ยอมสุจิดูดดื่มมาโอ้มันเขาก็เชื่อว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะรับเชื้อเข้าไปในร่างกายได้นะครับแล้วก็ยังมีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพบว่ามีการสำรวจในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย จำนวนหนึ่งร้อยสองคนในเมืองซานฟรานซิสโกที่เพิ่งติดเชื้อ เอช ไอ วี ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ พบว่าร้อยละแปดครับน่าจะติดเชื้อจากการทำ oral sex ให้กันนะครับแต่กลุ่มแปดคนทั้งหมดเนี่ยพบว่าการหลั่งน้ำอสุจิเนี่ยก็คือหลั่งในปากแล้วก็เป็นผู้มีปัญหาในช่องปากนั่นก็คือคออักเสบเหงือกอักเสบและฟันผุนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เดี๋ยวผมตามลิงก์ที่ใส่ไว้ข้างๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นฝ่ายทำ oral sex ให้คนที่มีเชื้อก็น่าจะมีโอกาสเสี่ยงได้มากกว่า อ่าไม่ใช่มีงานวิจัยเหมือนกันที่บอกว่า ผู้ที่เป็นฝ่าย oral sex ให้ผู้ชายที่มีเชื้อ คืออ่าคนที่ทำ oral sex ให้ผู้ชายที่มีเชื้ออาจจะหมายถึงผู้ชายที่ดวบให้ผู้ชายด้วยกันเองหรือผู้หญิงที่ดวบให้ผู้ชายนะครับ คือจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี มากกว่าการที่ ทำให้ผู้หญิง ที่มีเชื้อไม่ว่าจะผู้ชายทำให้ผู้หญิงหรือผู้หญิงทำให้ผู้หญิงด้วยกันเองนะครับคือผู้หญิงที่มีเชื้อถ้าสมมุติว่าเราใช้ปากให้คนสองคน สมมุติว่าผมละกันผมใช้ปากให้คนสองคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่มีเชื้อคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่มีเชื้อ ผมมีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อได้จากผู้ชายที่มีเชื้อมากกว่าอ่า เพราะว่าเมื่ออันนี้เมื่อเปรียบเทียบกันมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่โดยไม่ใช่ถุงยางอนามัยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าทีนี้ถ้าจะทำ oral sex ให้ปลอดภัยก็คือควรที่จะ ใช้ถุงยางอนามัยในการใช้ปากให้กัน เพราะว่านอกจากจะปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้ว ยังปลอดภัยจากการที่เราจะรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามาในร่างกายด้วย รวมถึง รสชาติของอสุจิมันก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมก็ไม่เคยทาน ไม่เคยลองของตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็ทางที่ดีนะครับก็ใช้ถุงยางอนามัยในการ สวมถุงยางอนามัยก่อนที่จะใช้ปากให้กัน มันอาจจะ ลด ความรู้สึก ในการสัมผัสระหว่างผิวหนังลงบ้าง แต่ว่ามันก็จะช่วยทำให้เราสะอาด แล้วก็ รู้สึกปลอดภัยได้มากขึ้นในการที่จะช่วยกันใช้ปากหรือการที่มีเพศสัมพันธ์ร่วมกัน ทีนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องอื่นๆล่ะ อย่างเช่น วิเคราะห์ความเสี่ยงด้วยเรื่องอื่นๆ เช่นมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่ มีเพศสัมพันธ์แบบหมู่ชายหญิงเป็นสวิงกิ้งเออการ มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักโดยไม่ใช่ถุงยางอนามัย คืออะไรก็ตามถ้าไม่ต้องประเมินความเสี่ยงเลย ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช่ถุงยางอนามัยไม่ว่าจะรูเอ่อไม่ว่าจะเกิดทางข้างหน้าหรือทางข้างหลังเนี่ยเสี่ยงหมดครับ เสี่ยงหมด ขอให้เข้าไปแค่นี้ครับโอ้มีน้องบางคนบอกเข้าไปแค่ข้อเดียวเองครับ ข้อนิ้วเดียวเข้าไปแค่นิดเดียวผมเสียบเข้าไปแล้วผมก็ดึงออกมาทันทีเลย แค่นั้นก็เสี่ยงแล้วครับ แค่นั้นก็เสี่ยงแล้วครับ ถ้าทำอย่างนั้นช่วยตัวเองอยู่บ้านดีกว่าครับ ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ วันนี้ด้วยการประเมินความเสี่ยงงงๆ มันก็ยาวมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านเบื่อกันไปก่อน รอบหน้า เออ ไม่ใช่ ใครมีเรื่องอะไรที่อยากให้ประเมินความเสี่ยงก็โพสต์ความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาตอบให้ สำหรับท่านอื่นที่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการ ป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็โพสต์กันไว้ได้ เผื่อผมจะว่างๆผมก็จะมานั่งทำนี่วันนี้ผมทำห้ารอบนะครับ รอบแรกนี่ก็หนู รอบสองนี่ก็มีคนโทรเข้ารอบสามนี่โปรดผิดบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนี่กว่าจะได้มาสามรอบครับ นั่งปักเหนื่อยเลยทีเดียวเชียว ขอให้ทุกท่านมีความสุขทางเพศ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ